สวัสดี เราจะรอแบบให้ทุกคนเข้ามาก่อน เราจะรอแอปแจ้งเตือน Hi น้องฟอน Hi Hi สวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้วครับว่าอุ้ยมีคนรู้ทันนะมาขายเสื้อใช่ไหมเนี่ย บ้า ไม่ได้ขายเสื้อซะหน่อย ก็แค่แบบนิดนึง แค่วันนี้ใส่เสื้อบังเอิญใส่ <laughs> ได้ยินชาร์จมาแล้วคิดถึงจังเลย ซื้อเสื้อแล้วจริงหรือเปล่าไหนขอหลักฐานหน่อยสิซื้อเสื้อแล้วจริงหรือเปล่าสวัสดีค่ะทุกคน หัวยุ่งมากเลยอ่ะหัวยุ่งมาก ไหนกดใจให้หน่อยสิ <laughs>
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
ไหนกดใจให้หน่อยสิ ไม่ได้ขายเลยใช่ไหมไม่ได้ขายเลยคือแบบวันนี้เราแค่อยากใส่แล้วก็อยากมาไลฟ์พอดีนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ ใครที่แบบ เห็นใจไม่ได้เห็นใจ <laughs> ใครที่เห็นว่าเสื้อสวยก็สามารถไปซื้อได้นะคะ ที่ Shopee นะคะ ของ BNK48 Official Shop นะคะ บน Shopee ก็คือปิด Pre-order วันพรุ่งนี้แล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องรีบแล้วนะคะ ปิดวันที่ 10 วันนี้วันที่ 9 ใช่ คือแบบถ้าใครสนใจต้องซื้อตั้งแต่ตอนนี้เลย หรือไม่ก็ซื้อพรุ่งนี้ก็ได้ นี่ทุกคนดูซิอ่านว่า Happy f o n n a t i s h a Day นะคะ จริงๆมันมีความไล่สีด้วยนะ มันจะแบบสีเข้มแล้วก็ไปสีอ่อน ดาดาดามบลาบลาบลาขอตังค์แม่แป๊บ อ๋อ ใส่ไซส์อะไร ให้ทายดีกว่าว่าใส่ไซส์อะไร แบบปีนี้ไม่เคยใส่ไซส์นี้มาก่อนเลย ปกติจะได้แบบไซส์เดิมๆทุกปี ให้ทายว่าใส่ไซส์อะไร เฮ้ยมีคนบอก M M เฮ้ย มีแต่คนทายไซส์ M อ่ะ คุณทายผิดซะแล้วเฮ้ยมีคนทาย S ด้วย XL เลยเหรอคะ หนูจะเฉลยหนูใส่ไซส์ XXXXL X 4ตัวค่ะ เฮ้ย มีคนทายถูก <laughs> ล้อเล่น หนูใส่ไซส์ L ทุกคน เออ มันก็มีความตัวใหญ่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น คือถ้าให้เทียบระหว่างเสื้อไวร่ากับเสื้อวันเกิดอันเนี้ย เสื้อไวร่ามันจะมีความ oversize มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากใส่เสื้อวันเกิดของหนูที่มีความ oversize ก็ต้องแบบเพิ่มไซส์เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเท่าของเสื้อไวร่าเนี่ยมันมีความ oversize ในตัวอยู่แล้ว